ครับเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบเลื่อย เซกี้รุ่นกอมบอยนะครับเดี๋ยวจะมาเลื่อยอันนี้ครับ ไม้สะเดาครับ นี่เลื่อยครับ รุ่นกอมบอยขนาดสองร้อยสี่สิบนะครับ นี่ครับใบเลื่อย เดี๋ยวเทสเลยนะครับ นี่ครับดูว่าจะใช้เวลานานไหมจะคมขนาดไหนนะครับ เลื่อยเลยครับ โอ้ คมครับ กินดีมาก นี่ แผลเรียบเลยครับ มาดูแผลมาดูแผล แผลเรียบเสมอปุ๊บเลยครับ ขนาด ไม้เส้นผ่าศูนย์กลาง ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วครับ นี่ครับ เรียบเลยครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อยต้นนี้ให้ดูครับต้น พะยูง ปลูกที่ภาคใต้นะครับ มาเลยครับ ต้น พะยูงต้นนี้อายุสิบปีนะครับปลูกตั้งแต่พศ ห้าสามนี่ก็ พฤษภาหกสามสิบปีพอดีครับ เดี๋ยวผมเลื่อยดู อุ้ยหมดแดงพี่วะ หมดแดง หมดแดงครับหมดแดง เอานะครับ ช่างภาพระวังหัวนะครับจะลงหัวนะครับ อุ้ยหมดแดงหมดแดงเว้ย มาเลยครับ เฮ้ยไปเร็วระวังระวัง เฮ้ยระวัง ระวังครับ อุ้ยหมดแดงหมดแดง เอา คมครับสุดยอดครับคมครับ น่าใช้ครับ พอพอ